ค่ะวันนี้นิ่มจะมาสอนวิธีการ เอารูปภาพนะคะสำหรับแม่ทีมเนาะที่ต้องการที่จะเอารูปภาพของลูกทีมนะคะมาทำประกาศตำแหน่งนะคะ พอเราเข้ามาในระบบนะคะ เราก็จะเห็น ตรงนี้นะคะถ้าเราจะเอารูปของตัวเองนะคะเอาไปใช้เนาะ เห็นรูปที่อยู่ข้างหน้า ตำแหน่งของเรานะคะไม่ว่าจะเป็น Gold Dealer หรือ Founder ตรงนี้นะคะอย่างสมมุติว่านิ่มจะเอารูป Founder นะคะตำแหน่ง Founder นะนิ่มก็จะมาจิ้มตรง รูปภาพอะค่ะรูปไอคอนเป็นรูปภาพที่อยู่ข้างหน้าคำว่า Founder นิ่มก็จะจิ้มตรงนี้ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ Copy นะคะรูปตรงนี้นะคะเอาออกไปใช้เลยนะคะ หรือตำแหน่ง Gold Dealer นะคะก็จิ้มไปที่ Gold Dealer แบบนี้นะคะเราก็จะได้รูปไปใช้ได้เลยนะคะทีนี้เรามาดูวิธีการทำของ ดึงรูปของลูกทีมนะคะ ให้เราเลื่อนลงมานะคะไปตรงที่ตัวแทนทั้งหมดค่ะกดเข้าไปนะคะนี่นะคะตัวแทนทั้งหมด ให้เราเลื่อนหานะคะว่าเราจะใช้อย่างของใครนะคะ นี่นะคะ อย่างของศศินิภาพิมพ์วงศ์ที่ขึ้นเป็นภาษาที่ขึ้นเขียนเป็นตัวหนังสือสีแดงตรงนี้นะคะคือตำแหน่ง dealer นะคะอย่างตัวหนังสือสีเขียวอย่างนะคะอย่างพิชยาเจาะแก้วนี่คือจะเป็นตำแหน่ง supervisor นะคะส่วนสีเทานี่นะคะอย่างรัชนกนี่นะคะที่เป็นสีเทาอันนี้จะเป็นตำแหน่ง distributor นะคะ ทีนี้ เราจะเอารูปมาใช้ได้ยังไงนะคะ นิ่มจะเลื่อนยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่าง อย่างของนี่นะคะวันธนันนะคะนิ่มก็จะกดเข้าไปนะคะพอกดเข้ามานะคะ แล้วเราเลื่อนนะคะมาข้างหลังเนาะเลื่อนมาข้างหลังแบบนี้นะเลื่อนมาข้างหลังแบบนี้เห็นไหมคะ ของวันธนันเป็นตำแหน่งอะไรคะ dealer ใช่ไหมคะถ้านิ่มจะเอารูปไปใช้นะคะนิ่มก็แค่กดตรงนี้ค่ะปึ๊บ รูปก็จะมาแล้วนะคะแบบนี้เราก็ก๊อปตรงนี้ไปใช้ได้เลยนะคะใครอยากมีรูปสวยๆนะคะอย่าลืมนะให้แนะนำนะคะใส่รูปตรงนี้นะคะตรงรูปโปรไฟล์ของเราอะให้สวยๆเนาะแล้วเราจะได้รูปที่สวยๆนะคะเวลาเราไปดึงจากระบบนะเราก็จะได้รูปที่สวยๆแบบนี้มาใช้เนาะ อย่าลืมนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ